คุณผู้ชมครับคุณรู้สึกอย่างไรกับคำกล่าวที่บอกว่าทัศนคติเป็นตัวกำหนดในการดำเนินชีวิตของคุณ แต่ละเช้าคุณตื่นขึ้นมาและรู้สึกว่ามีสิ่งดีๆรอคอยคุณอยู่เสมอ หรือคุณปล่อยให้ปัญหาต่างๆควบคุมชีวิตของคุณ หากเปรียบเทียบชีวิตเป็นเหมือนเครื่องบิน คุณกำลังทะยานขึ้นสู่เบื้องบน หรือคุณปล่อยให้เครื่องบินดำดิ่งลงสู่ข้างล่าง หากคุณคิดว่าปัญหาของคุณหนักกว่าคนอื่น ลองชมเรื่องจริงเรื่องที่2ที่เรานำมาเสนอกับคุณในวันนี้ครับ คุณติ๋มเกิดมามีปมด้อยเพราะร่างกายของเขาพิการ เขาถูกเปรียบเทียบกับคนอื่นตลอดเวลาจนคิดอยากจะฆ่าตัวตาย แต่วันหนึ่งปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น ชีวิตของเขาได้รับการเปลี่ยนแปลง โดยทัศนคติของเขาได้เปลี่ยนแปลงจากข้างใน เขาค้นพบมันได้อย่างไร ลองไปชมเรื่องจริงเรื่องนี้ด้วยกันครับ
ตอน3 ขวบนะครับผม ไม่สบายแม่ก็ให้หมอเถื่อนครับฉีดยา หลังจากนั้นผมก็ เป็นโรค มันก็ขาลีบเลยครับขาลีบลุกไม่ได้เลย
นับตั้งแต่นั้นมา คุณติ๋มก็กลายเป็นเด็กพิการ เขาไม่สามารถเดินหรือวิ่งไปมาเหมือนเด็กทั่วไปได้
ครอบครัวเป็นครอบครัวที่ยากจน พ่อแม่ต้องหาเลี้ยง หาเช้ากินค่ำนะครับแล้วก็สภาพ ร่างกายของผมก็พิการไปไหนก็ไม่ได้อยู่บ้าน <laughs> เป็นเด็กที่ มีปมด้อยในสภาพร่างกายครับช่วยตัวเองไม่ได้ในการ เดินนะครับ
เนื่องจากสภาพครอบครัวที่หาเช้ากินค่ำ พ่อแม่มีฐานะยากจน จึงทำให้ไม่สามารถนำเงินมารักษาอาการที่เป็นอยู่ได้
มัน น้อยใจแล้วก็เศร้าใจนะครับที่ เดินไม่ได้แล้วก็ ทำอะไรไม่ได้ดังใจนะครับ เราอยากจะเดินอยากจะวิ่งอะไรนี้ก็ทำไม่ได้นะ
จากเด็กที่มีนิสัยร่าเริง คุณติ๋มกลายเป็นคนที่เก็บกด ไม่มีความสุข และมักน้อยใจในสภาพร่างกายที่เป็นอยู่ ซ้ำร้ายความสัมพันธ์ของเขากับพ่อก็ไม่ค่อยสู้ดีนัก เพราะตั้งแต่แม่ของเขาเสียไป พ่อแต่งงานใหม่ เขาก็ไม่ได้รับการเอาใจใส่ ทำให้เป็นคนขาดความอบอุ่นเรื่อยมา
เมื่อคนอื่นเขาพูดเขาก็น้อยใจ เราฟังแล้วน้อยใจนะ น้อยใจแล้วก็ ละอายใจด้วย <laughs> เราไม่อยากจะเห็นหน้าเขาไม่อยากจะเจอหน้าใครอย่างนี้นะครับ
หลายครั้งที่คุณติ๋มมักจะได้ยินคำพูดที่ยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าจากญาติพี่น้อง พวกเขามักจะพูดว่า ให้ใช้ร่างกายที่พิการไปเป็นขอทาน เพื่อจะไม่ต้องเป็นภาระของครอบครัวอีกต่อไป
รู้สึกว่าเราไม่มีค่าเราน้อยใจเราว้าเหว เราเหงาไม่มีเพื่อนเนี่ยเราคิดอย่างนี้แล้วเหมือนกับเรา มองโลกไม่ <laughs> เพียงแคบๆไม่ได้มองไปทางไกล
ความเหงาเข้าเกาะกุมหัวใจของคุณติ๋ม ความพิการทำให้เขาไม่มีเพื่อน ในใจของเขาคิดว่า ตัวเองเป็นคนไม่มีค่า และบ่อยครั้งที่เขาคิดอยากจะทำร้ายตัวเอง หรือแม้กระทั่งคิดอยากจะฆ่าตัวตายตลอดมา
เมื่อเราเหงาเราน้อยใจความคิดก็ ไป <laughs> หลายรูปแบบนะครับเราก็คิดสั้นครับเคยคิดน้อยใจอยากจะฆ่าตัวตายเลยเคยคิดหาวิธีการที่จะทำร้ายตัวเองแต่ ก็ยังไม่กล้าตัดสินใจทำ
และแล้วเหตุการณ์ที่พลิกผันและเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณติ๋มก็เกิดขึ้น เมื่อเขาได้มีโอกาสแต่งงานกับหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งทุกคนในครอบครัวของเธอเป็นคริสเตียน ทำให้คุณติ๋มได้มีโอกาสไปที่โบสถ์และได้เรียนรู้ถึงเรื่องราวของพระเจ้า
ที่โบสถ์นะพอเราไปแล้วเราก็ได้รับความอบอุ่นรับความรักซึ่งเขาไม่ได้มองที่ความพิการแต่เขามองถึงความ ทางสภาพจิตใจมากกว่าแล้วเราก็ได้รับความอบอุ่นมี การหนุนใจมีความรักให้แล้วก็เกิดความ ชื่นชมยินดีมา <laughs> ในจิตใจนะครับแล้วก็เขาแนะนำให้อธิษฐานอ่านพระคัมภีร์อะไรก็กลับมาบ้านก็อธิษฐานแล้วก็อ่านพระคัมภีร์ ก็เลยเข้าใจ
สิ่งที่คุณติ๋มได้สัมผัสเมื่อเขาไปที่โบสถ์เป็นประสบการณ์ที่แตกต่างจากอดีตของเขา เพราะพี่น้องที่นั่นต่างให้การต้อนรับเขาเป็นอย่างดี มีการพูดคุยที่ให้เกียรติ และความอบอุ่นที่พี่น้องหยิบยื่นให้ ทำให้ในใจของเขาเกิดสันติสุขเป็นอย่างมาก
มีความเปลี่ยนแปลงก็คือ จิตใจเรามีความ ชื่นชมยินดีมีความกระตือรือร้น ในการดำเนินชีวิตนะไม่เคยคิดน้อยใจไม่เคยคิดที่จะฆ่าตัวตายทำลายตัวเองอีกไม่มีแล้วครับ พระเจ้าก็ให้กำลังใจในพระวจนะคำใน คำพยานญาติพี่น้องในพระคริสต์นะ เคยหนุนใจเคยให้กำลังใจในคำเทศนาอะไรนี่ก็หนุนใจแล้วเราก็มีกำลัง ไม่เคยคิดน้อยใจอีก
พระเจ้าได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณติ๋ม ซึ่งเมื่อก่อนเขาจะมีแต่ความเสียใจกับร่างกายที่พิการ แต่ใจใหม่ที่ได้รับคือความชื่นชมยินดีและการมีกำลังใจที่เต็มเปี่ยม
พระองค์ได้บอกผมว่าและได้เรียนรู้จากพระคำของพระองค์คือว่า ร่างกายสำคัญกว่าเครื่องนุ่งห่ม และก็ชีวิตก็สำคัญกว่าร่างกายถึงร่างกายเราจะอยู่ในสภาพไหนแต่เรามีชีวิตอยู่ก็ขอบคุณพระเจ้านะ
ร่างกายที่พิการไม่ได้ทำให้คุณติ๋มรู้สึกว่าเขาไร้ค่าอีกต่อไป ทุกวันนี้คุณติ๋มสามารถขอบคุณพระเจ้าในสภาพที่เป็นอยู่ได้ เพราะพระเจ้าทำให้เขารู้ว่า เขาเป็นคนที่มีคุณค่าในสายตาของพระองค์ ไม่ว่าเขาจะมีสภาพร่างกายเป็นอย่างไร และพระองค์ทรงเป็นผู้ที่เสริมทั้งกำลังกายและกำลังใจของเขาอยู่ทุกๆวัน
ชีวิตของเรานะครับหลายคนก็ น้อยใจหลายคนก็มีความพิการไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละคนก็ แตกต่างกันแต่เราได้ รับเอาองค์พระเยซูคริสต์ซึ่งพระองค์ทรงเป็นความรักเป็นกำลังใจให้เราที่จะต่อสู้ไปเนี่ยพระองค์ทรงหนุนใจ เราทรงชูใจเราให้เราได้มีชีวิตที่จะต่อสู้ต่อไปถึงแม้สุขภาพร่างกายจะไม่ปกติ เราก็มีกำลังใจนั้นสำคัญมากกว่าชีวิตก็สำคัญกว่าร่างกาย
คุณผู้ชมคะขอย้ำข่าวดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าทัศนคติของเราเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ
เปลี่ยนแปลงตอนไหน ผมขอบอกว่าเปลี่ยนแปลงได้เดี๋ยวนี้ครับ เคยได้ยินไหมครับกับคำกล่าวที่บอกว่า เมื่อเปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนครับ
อย่าลืมนะคะว่าปาฏิหาริย์ยังเกิดขึ้นทุกวันและมันอาจเกิดขึ้นกับคุณค่ะ
สำหรับวันนี้เราต้องลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีครับ
ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ